มึงรู้ไหมพ่อมึงเมื่อก่อนตื่นมา
วันนี้ทุกคนครับ วันนี้วันนี้
ถ้าไม่ห้าโมงเที่ยงพ่อมันไม่ตื่น
ผมบอกเลยว่า ถ้าใครที่ไม่ได้เข้าร่วมมันก็ไม่ต้องเสียใจไปครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมี
ห้าเช้ากับข้าว ตื่นถึงเวลาจะไปทำงานแล้วตื่นมาอาบน้ำกินแล้วก็ไป
Skibidi ครับ แล้วก็ กล่องอันนี้ครับ
กูตื่นแต่ตีห้าล้างจานตั้งแต่เช้ายังมืด
มัน คนรู้แล้วว่ามันคืออะไรครับเดี๋ยวผมจะลองแกะให้คุณดูนะ
รีบ ทำกับข้าวให้ยาย
อ่าลองแกะ
เพราะยายต้องพูดตอนเช้า ไม่อยากให้ยาย
มันได้ได้สิ
ถ้ายายยายมันอารมณ์ดีไม่เถียงยายก็จะไม่ไม่นึกถึงเรื่องเก่า
มันคือการ์ดนะครับ มันคือการ์ด
เรื่องเก่าๆที่เรื่องเงินเดือน
เออ แต่ว่าวันนี้
พยายามไม่ให้คิดถึง
ผมไม่ผมมารีวิวแค่นี้ครับผมไม่ได้มารีวิว
แล้วรู้ไหมทำไมแม่ไม่เถียงยายไม่ยอมให้ยายด่า
แต่ว่าวันนี้ผมจะมาให้คุณดู Skibidi ครับ
เรื่องเงิน
คือต้นฉบับของผมมันคือต้นฉบับ
ถ้ายายพูดเรื่องเงินมันก็
แบบนี้ครับ
ยายก็ก็อย่างหนึ่งแม่เขาเป็นคนที่แบบ
มันคือต้นฉบับของการ์ดอันนี้นะครับ
ไม่ได้คัดค้านอ่ะ
เออ
เป็นคนไปพูดให้อ่ะ
เป็นเป็นกล่องเขาที่เขาบอกเลยว่า
พูดกับยายอ่ะให้พ่อมึงว่า
เป็นของที่ดีมากเลยนะครับ
เออ ผมจะขอยืมเงินกูจะไปซื้อรถนะจะซื้อรถสามหมื่น
เขาเอาไว้สำหรับ คนที่ไม่ไม่ได้ไปโรงเรียนนั่นแหละ
อะไรหรอหนูจะผ่อนให้หกหมื่นเนี่ยมันจะผ่อนให้เดือนละสามพันนะ
แต่ผมซื้อมาจากโรงเรียนผมไปแล้วก็มาซื้อ
แม่ว่านะยายนะ ไม่ได้ ภาษายายรถ
ซึ่งผมจากซื้อน้ำแล้วก็มาซื้อของอันนี้แทนครับ
ได้รถมาที่ใจสลายใจจ้างรถมา
แต่ Skibidi ตั้งแต่แรกนะครับ
กูอยากว่า ซื้อมาสามหมื่นแล้วมึงต้องแต่งเท่าไหร่แล้วไหนมีเงินจะแต่งรถแล้วไหนเงินจะกินแม่
รู้เลยว่า ร้าน
มึงต้องรอมีปัญญา
ร้านร้านป้าที่เขาอ่ะที่เขาขาย Skibidi มันหมดเลยนะทุกคนแต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับเพราะผมมีของคนเดียวอยู่แล้วครับ
ตอนนั้นยังไม่ขยันทำงานนะ มีงานทำแต่ไปไม่กี่วัน ทำมั่งไม่ทำมั่งกินโดนไล่ออก มันออกก่อนนะกินออกเอง
นะฮะ เออ แต่ว่าวันนี้นะครับ
มันไม่ใครไล่ออกหรอกมันกินออกก่อนเองเลย
ผมจะมาบอกให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันเลย
รู้ว่าเขาไล่ออก มันเงินเราหารถไม่ทัน เงินหลักๆก็คือหนึ่งคือค่าบ้านค่ากินค่าใช้จ่าย
ทุกคนก็ ไม่ต้องถ้าคนไหนที่ที่เขาร่วมแล้ว
ที่ของให้ยายมันก็กิน
ก็ไม่ต้องเสียใจเหมือนเดิมนะฮะ
รอบหลังอีก จะเอารถเก๋ง
ว่าพวกผมจะแจก
จะเอารถเก๋งเพราะว่าเผื่อแม่มาหาหมอเผื่อยายมาหาหมอจะได้รับส่งสะดวก
ของให้พวกคุณครับ
กูก็เชื่อ
ซึ่ง
คือแบบ
ใครที่ยังไม่ได้รับชมครับ
คิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกกูบอกเมียตอนนั้น
ก็อย่าลืมไปรับชมที่
ทำไมแม่ก็เลยเบิกเงินของยายออกมาที่อยู่ในบัญชีแม่
ช่องผมเลยครับ
คือยายฝากไว้ในบัญชีแม่
ที่ผมจะแกะก่อนนะ
เป็นเบิกได้ก็เบิกแม่แล้ว
เออแต่ว่ามันแกะยากมากเลยนะครับเพราะผมเป็นคนถือ
แม่ก็เลยเบิกเงินออกมาสี่หมื่นซื้อรถเก๋งมาใส่ โอ้ย สี่หมื่นเลยเหรอ
โอ้โห
ไม่ได้บอกยายเลยกะว่าเดี๋ยวทำงานใช้
ยากก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก
กลายเป็นว่าเงินแม่เอาอะไรแม่เอาใส่ให้ยายใส่ให้ยายคือห้าพันห้าเอาแล้วผัวบอกกูจะให้กูเดือนละสามพัน
เนี่ยแกะได้แล้ว อ้า มันคือการ์ดแบบนี้คุณมันคือการ์ดแบบนี้
ยายก็บอกมึงไม่บอก
โอ้โหน่า
ยายจากโรงพยาบาล
มันนึกอยู่แน่
ต้องซื้อถังออกซิเจน ถังออกซิเจนจะซื้อเองหกพัน
คือ
เตียงยายแม่ก็ซื้อเองสองพัน
คือกล้องผมไม่ชัดหน่อยครับ ก็เลยบอกว่าไม่ไหวผม
ก็ไม่ออกเลยสักอย่างเลยไม่ออกออกหายใจเพราะเงินอยู่ในบัญชีแม่มันรู้ไง
ผมจะให้ดูชัดๆอันนี้ มันคือการ์ดแบบนี้
มันมีอะไรทำงานไม่กี่วันเงินเดือนไม่กี่บาทเงินเดือนเขามีกันได้หมื่นสองหมื่นไม่ได้ไม่ถึงหมื่น
นี่แบบนี้ นะใครที่อยากได้ครับ
ก็แค่แค่พันก็
ก็มันจะไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าวันนี้ครับผมจะได้
ก็มันเล็กแปดเก้าพันแต่จริงๆมันต้องได้กับเขาแต่ว่ามันไม่ทำงาน
ว่าวันนี้ผม จะได้การ์ดนะครับแต่ว่าไม่ทัน
ยายก็ไม่ใจอยู่
ทุกคน ลาออกจาก ทุกคนอ่ะไม่ได้ลงทำรับ
กูไม่ต้องเอาเงินไปใส่เองกูไม่ไหวเข้าใจไหม
รับชมคลิปไงแต่ว่า
ไม่ไหวก็ไม่ต้อง
ติดตามผมมันเยอะเกินเนาะก็เลยไม่ได้รับชม
ต้องเอาเงินใส่เอง ยายไม่ได้คืนยายสักบาท
ผมก็ปวดประสาทมาก ถ้าใครที่ไม่ได้รับชม
พ่อกูตกงานพ่อกูตกงานเป็นสิบยี่สิบครั้งเพราะอะไร
ผมก็จะแบนช่องใดคนนั้นเลยครับ
ไม่พอใจออก
เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบเพราะว่าผมคนเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ยอมใครอยู่แล้วฮะ
ไม่พอใจออก มันรู้ว่าเขามาไล่ออกมันเลยออก
ผมจะแบนคนนั้นเลยฮะ
แล้วก็ถึงเวลาค่านู่นค่านี่มาก็มีแต่แม่จ่าย
เออ
แต่สุดท้ายเงินแม่หมดแล้วก็ต้องไปยืมเงินมาอย่างไร
อันนี้เขาเป็นเกลี่ยตัวนะครับ อือหือถ้าใครที่ยังไม่ได้ฝึกเล่นนะครับ
สามแสน
เดี๋ยวผมจะฝึกเล่นให้ดูอ่ะ
เงินแสนหนึ่ง แม่ที่หาหาที่มัน
อ่ะ นี่ผมจะ
พ่อแม่ไม่กี่แสนนะแม่ยืมมากี่แสนนะ
ฝึกเล่นให้ดู เราต้องเขี่ยเล่นก่อนนะฮะ
สามแสนใช้ไม่ถึงสามเดือน
ปึ๊บ
พูดแล้วก็อายยาว
มาไม่ไม่ปึ๊บอ่าแบบนี้แล้วก็ปึ๊บ
ทุกวันคนไปนั่งฟังอยู่บนห้องเนี่ย
อ่ะ แล้วก็
มันก็ด่ากูอ่ะ
ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็
แต่แม่แค่รู้
ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ปึ๊บอ่า
โง่ไงรู้ไง ที่ว่าผัวเมียกันไม่มีอะไรหรอกเขาบอกเขาจะคืนให้เนาะ
ผมผม ผมไม่ได้ฝึกแบบของแท้ครับ ผมฝึกเล่นๆเฉยๆครับ <laughs> ผมอ่ะเป็นคนที่
แล้วถ้าเป็นคนอื่นแม่ไม่ให้นะแม่ไม่เชื่อใจใครนะเงิน แม่แม่ไม่ให้นะ
ผมอ่ะเป็นคนที่เรื่องมากนะ
ไม่เชื่อใจผัว
เออ แต่ว่าแต่ว่าบ้านผมไม่ใช่
ไม่คิดว่ามันเหมือนยังไงไม่มีอะไรหรอก ใช่คิดว่าเขาจะให้เขาไม่คิดงั้นไงเพราะเขาใช้เงินหมดก็บอกว่าเอาผัวเมียกันก็ต้องใช้เงินไม่กันเงินกระเป๋าเดียวกัน
มันไม่ใช่ร้านอาหารนะแต่มันคือละแต่ว่ามันคือบ้านเฉยๆครับ ใครที่ใครที่มาตรงแถวๆบ้านผมนะ
ถามแพงดิแพงมันก็รู้
ผมก็จะ
ไม่แต่ก่อนเคยเล่าแต่ให้ให้แพงฟังแล้วก็แพงก็จะได้ยินใช่ไหมแต่วันนั้นอ่ะไอ้แพงอยู่ในเหตุการณ์เต็มๆเลย
จะจะบอกคนใดคนนั้นมันครับเออผมเอาเปลือก
จนมันรู้เลยว่าพ่อเหลี่ยมมันยังไม่พูดออกจากปากเลยนะตอนนั้นมันยังเด็กอยู่เลยพ่อเหลี่ยม
มาแล้วครับ วันนี้นะ
ถามดิถามมันดิว่ามันมันมันได้ยินอะไรวันนั้น
ซึ่ง Skibidi อันเนี้ย ผมอ่ะเป็นคนที่ซื้อมาเองครับ
วันนั้นแม่เงินเดือนออกใหม่ๆเลย
รู้อะไรไหม
สามหมื่นกว่าบาทเลยนะ
ร้านนั้นที่ผมไปอ่ะ
เยอะเยอะประมาณเงินเดือนเท่ากับพ่อตอนเนี้ย
มันหมดเลยนะ หมดเลย
ตอนนั้นนะที่กูทำงานอ่ะ
ผมก็แปลกใจอยู่นะว่าทำไมถึงมันหมดไวจังวะอ๋อพอผมรู้ปุ๊บ
เงินเดือนกูเยอะขนาดเท่าตอนนี้ที่พ่อมึงทำงานเลย
เมื่อก่อนมันยังไม่หมดนะ
พ่อก็
แต่ว่ามาถึงวันนี้ปุ๊บหมด
โอ๊ยไม่เป็นไร
ก็คืออันเก่าของผมครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนใช้เงินที่พ่อวางให้วันละร้อยเหมือนกันห้าร้อยไปทำงาน
ถ้าใครอยากได้อะ มันหมดแล้ว มันต้องสั่งในลาซาด้าฮะ
เงินที่วางอะคือเงินกู
แต่พ่อผม
เงินเดือนกูออกแล้วให้กูโอนไปให้ให้บัญชีผมเลย
พ่อผมไปซื้อจากเพื่อนมาให้ครับ
ให้ไปอยู่ในกระเป๋าธนาคารมัน ถึงเวลามันก็เอาเงินมาวางแล้วกูเป็นคนกดกูเป็นคนเก็บเงินให้แม่
ก็ใครที่ยังไม่ได้รับชม
แม่ก็เลยบอกว่าเขาก็มีแต่เมียเก็บเงินเขาไม่เคยมีผัวเก็บเงินหรอกจำไว้ถ้ามีผัวอย่าให้ผัวเก็บเงิน
ก็อย่าและใครที่ ที่ดูคลิปแล้วแล้วก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ครับ
เก็บเงินเอง
อ่าผมผมจะมาสอนกันเลย
เก็บเงินตัวเองจำไว้
ซึ่งขั้นตอนแรกครับให้เราเอาของทุกอย่าง
ถ้ามันจะได้เงินกูแล้วมันจะเสียเสียแบบเออมันจะเซเหมือนกันเลย
มาวางไว้การ์ดก่อนครับ
จากคนมีเงินมีทองสิบกว่าบาท
แล้วก็ก็ บืดอ่ะ แล้วก็เอาตัวนี้ไปออกก็
สร้อยคอกูอะเส้นละสองบาท
บืด
ข้อมือเส้นละห้าบาท
แล้วก็ ทำแบบนี้ฮะ แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ปล่อยฮะแล้วก็
แล้วแหวนอีกปาถะรวมน้ำหนักทองกูสิบบาท
ทำแบบนี้ครับแล้วก็เอาแบบนี้มันออก นะครับ
ขายได้ตอนไหน
แล้วก็เอาแบบนี้ไปออกแค่นี้ครับก็จะได้แบบนี้มา
ไม่มีก็ต้องไปขายต้องจำเอากูจำ จำแล้วหลุดไม่ผ่อนไม่ตัดไม่ตัดดอกให้กู
แล้วก็ผมจะมีอีกอีก
เดือกเงินมันไม่กี่บาทไม่เท่าไรหรอก
อีกอันนึงก็คือ แล้วก็มันยังไม่จบครับ
กูคิดว่าถ้าเกิดเอาไปฝากไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ก็ แบบนี้บิดต่อเลยนะครับอือแล้วก็
เงินก็ไม่มีไม่มีปัญญาไปตัดแน่นอนเพราะว่าได้เอาเงินก้อนมาหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
แล้วก็ใช้กับแบบนี้นี
พ่อกูจะเอาเงินไหนมา
่ มันก็จะเหลือสองใบนะครับ
เงินเดือนงานก็ไม่ทำ
นี่ มันก็จะเหลือสองใบ
ตัดบอกไม่ไหวก็คือไปปล่อย
ที่จริงแล้วผมบอกเล่นครับ มันอยู่นี่ครับ มันอยู่นี่
แม่เลยไปปล่อยที่ร้านทองคิดว่าแม่ไม่ไหวแล้ว
ผมก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ก็จบข่าวสารแล้วครับ
เงิน น้ำหนักทองสิบบาทปัจจุบันนี้
เจอกันครั้งหน้าบ๊ายบาย
กี่กี่แสนบาท